สวัสดีวันตรุษจีนครับ
新年快乐ครับ สวัสดีปีใหม่ครับ
โอเค วันนี้เราก็มา Live สดกันอีกแล้วนะครับ
ใช่ครับ
สวัสดีวันปีใหม่จีน
ใช่ครับ Chinese New Year Happy Chinese New Year วันนี้
ใช่ไหม อ่า ใช่
งานเน้นๆ
ใช่ครับเสียงเสียงประทัดก็เน้นๆนะตุ้ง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 แชร์
เช่นเคย ได้ยินตั้งแต่เช้าเลยนะครับ
ใช่ครับ โอเคเราก็พามาดูงานอีกเช่นเคยเนาะ ช่วงนี้เราก็จะ คิวก็จะเต็มนิดนึงนะครับ วันนี้ลูกค้าโทรมาหลายสายมากนะครับ
ใช่ครับ
จะเข้ามาติดฝาท้ายแอคคอร์ด ทีวี
ทีวีดิจิตอล
ทีวีดิจิตอลก็ขอ
wrap ฟิล์มใส
ก็ใช่ครับ ก็ขอผัดคิวไปเป็นช่วงสัปดาห์หน้านะครับ เพราะว่าสัปดาห์นี้วันนี้แล้วก็วันพรุ่งนี้
ครับ
นะครับ งานค่อนข้างแน่นถ้าไม่ได้จองคือไม่สามารถติดตั้งได้แล้วนะครับ
ใช่ครับ เราต้องขอบคุณที่ตอบรับของเราได้อย่างดีนะครับ
ใช่ครับผม
ตอบรับเราดีมากนะครับดีมากเลยแหละ
ดีมาก วันนี้รู้สึกผิดนะลูกค้าโทรมาบอกคุณอิงผมเข้าไปติดฝาท้ายแบบ อยากขายแต่ว่ามันแน่นจริง ๆครับ
เราอยากทำให้ทุกคนนะครับ เราอยากทำให้ทุกคนทำให้ดีที่สุดนะครับ
ใช่ ใช่
อืม เราอยากให้แต่ละคันที่ออกไปเนี่ย
โอเค ก็ไว้เดี๋ยวสัปดาห์หน้าโทรมาจองคิวกันใหม่
ดีที่สุด ได้
ดูคิวกันใหม่สัปดาห์หน้าคิวยังค่อนข้างว่างนะครับ ก็โทรหาพี่ตั้มโทรหาอิง
ได้เลย ครับ
ได้เลยน้องบูมด้วยนะครับ
ครับเอาละวันนี้วันตรุษจีนนะ
โอเค ครับ วันนี้นะวันตรุษจีนแล้วก็มาดูป้ายแดงๆนะป้ายแดงๆ
มันต้องแต่งรถ ใช่แล้วของแดงดีเสมอ
ใช่ อันนี้ก็จะเป็นกำลังจะส่งรถลูกค้า
ครับ
คันนี้ติดเป็นลำโพง Focal นะครับ
ครับ
อ่า เอ เอส หนึ่งหกห้า กับ เอ ซี หนึ่งหกห้าแล้วก็ซับอ่า
ครับผม
iBus ยี่สิบ ของ Focal
นอกจากในส่วนของอรรถรสในเรื่องเสียงของดนตรีแล้วน้อง
ครับ
มี ชุด entertain อะไรอีกครับ
มีในส่วนของอ่าชุดป้องกัน
ครับ
ป้องกันรอยนะครับ ในส่วนของชุดหัวนะฝากระโปรงหน้ากันชนหน้าแก้มข้างซ้ายขวาครับพี่ตั้ม
Toyota Majesty เนาะ
ใช่ครับ Toyota Majesty ครับ ช่วงนี้ก็มากันเยอะเนาะรถรุ่นนี้ขายดีมากเลย
ใช่ครับ
นะครับ
เพื่อนๆก็ทยอยมากันเยอะเลย ได้รับรถก็มากันเลย
ใช่ครับ ใช่ครับ
เดี๋ยวเราจะไปเล่าประวัติคันนึง เดี๋ยวพี่จะไปเล่าให้ฟัง
ใช่
เดี๋ยวพาไปดูคันนั้น
ได้ครับ
นะครับผมจะเล่าว่าเป็นเป็นยังไงนะครับ
โอเค
แล้วก็คันนี้เนี่ยก็มีแน่นอนชุด entertain เนาะ
ใช่ครับ
เมื่อกี้น้องบอกไปแล้ว wrap หัว ก็จะมีพวก entertain จอเพดาน
อ่า ใช่ใช่ลืมได้ไง จอเพดาน
interface อ่า
interface Android นะครับ
ครับ
โอเค
ก็เดี๋ยวอนุญาตขออนุญาตคันนี้เนี่ยเดี๋ยวให้ช่างเขาทำงานไปก่อนเนาะ
ใช่ เพราะว่ากำลังจะส่งอยู่ในช่วงเก็บงานโอเค
โอเค อ่ะคร่าวๆตอนนี้อยู่ในห้องห้องแห่งกาลเวลา
ใช่ครับ
<laughs> เดี๋ยวออกมาเป็นซูเปอร์ไซย่าเลยนะครับ
โอเค ครับ แล้วก็สำหรับคันนี้นะฮะก็กำลังจะเตรียมผิวนะครับ เตรียมผิวสำหรับการ wrap
จี แอล เอส สามห้าศูนย์
ใช่ครับจีแอลเอส
ดี ครับ
สามห้าศูนย์ ดี นะครับ คันนี้จริงๆเมื่อวานก็ Live สดไปแล้วรอบนึง
ครับ
นะครับ ว่าคันนี้เอาคือลูกค้าเนี่ยจองคิวไว้วันเสาร์
ครับ
นะครับ แล้วทีนี้เอามาจอดไว้ให้ก่อน เพื่อที่เราได้เตรียมตัวในการที่จะ wrap นะครับ
ครับ เดี๋ยวเราก็จะเตรียมพื้นผิวก่อนทำการ wrap เนาะให้เรียบร้อย
ใช่ครับต่อต่อคิวจาก Land Cruiser คันนั้นว่าคันนั้นอ่ะ wrap เสร็จแล้ว แล้วเราก็จะมา clean เพื่อที่จะให้มันสะอาดอีกรอบนึงก่อนที่จะส่งถึงมือลูกค้า
เรามีแอบซ่อนรถไว้หลากหลายรุ่นมากนะครับ มีเวสป้าด้วยนะ
ใช่ครับ คันนี้ wrap ใสกันรอยเสร็จแล้วพี่ตั้ม แต่ว่าเราต้องมา clean ผิวอีกรอบนึงฮะ
ครับผม
เพื่อที่จะสอน
เอางี้ ระหว่างรถสี่ล้อกับรถสองล้อเนี่ยก็ยังเข้ามาใช้บริการที่ AUTO LIFT TECH ได้นะ
ใช่
นะไม่ว่าจะเป็นรถมอไซค์นะก็สามารถเข้ามา wrap ใสได้นะครับน้อง
ใช่ครับ
wrap ฟิล์มกันรอยได้นะครับรถมอไซค์ก็มีบริการด้วยนะครับ
ใช่ครับ โอเคปะปะ
โอเคหรือว่าจะเป็นซุปเปอร์คาร์ก็ได้นะครับซุปเปอร์คาร์ก็ยินดีต้อนรับนะครับ
ใช่ครับ
ซุปเปอร์คาร์เนี่ยต้อง wrap อยู่แล้วนะฮะ
ใช่ครับ แล้วก็มาดูที่ห้อง
ไป ไปดูพื้นที่ต่อไปครับเราหนี พี เอ็ม แป๊บหนึ่ง
ฮะ พี เอ็ม พี เอ็ม สองจุดห้า
คันนี้ Majesty เหมือนกันเมื่อกี้ดำคันนี้ขาวฮะน้อง
ครับ คันนี้สีขาวนะครับ ก็จะเป็น full wrap นะครับ อันนี้ก็กำลังจะส่งลูกค้าเหมือนกัน ในวันนี้นะครับ ลูกค้าจะมารับรถประมาณ ห้าโมงเย็นนะครับ
คันนี้เดินทางมาจากไหนฮะน้อง
คันนี้เดินทาง คันนี้อยู่ในกรุงเทพเลยครับไม่ไกลไม่ไกล
อยู่กรุงเทพนะ
ถ้าสองคันนู้นไกลมาก
อ่า
อ่า อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ full wrap นะครับ แล้วก็ฟิล์มกรองแสงยี่ห้อวีดูปอง
ครับ
Made in ยู เอส เอ นะฮะ
ครับผม
สโลแกนนะครับสำหรับวีดูปอง
อเมริกาเนาะโอเค
ใช่ครับ พร้อมกับอ่าเป็นตัวนี้เป็นตัวตัว Grand ครับ ตัว Grand ก็ใส่เป็น interface Android จอเพดานนะครับ
ฝาท้ายไฟฟ้าฝาท้ายไฟฟ้า
ประมาณนี้ ฝาท้ายไฟฟ้าด้วย เอ้ย ไม่พูดได้ไง คันนู้นมีฝาท้ายไฟฟ้านะ เราลืมพูด
ใช่ คือคือฝาท้ายไฟฟ้าเนี่ยก็เป็นที่ทราบกันอยู่แล้วเนาะว่าเราติดตั้งกันค่อนข้างจะเยอะมากนะครับ
ใช่ ใช่ครับ ถ้า Majesty ร่วมๆ น่าจะกำลังจะจะหกสิบคันได้แล้วอะ
หกสิบคันแล้วล่ะ
หกสิบแล้วใช่ไหม ถ้ารวมของสัปดาห์นี้
สำหรับฝาท้ายไฟฟ้านะครับแต่ว่าเราทำหลากหลากหลายรายการเนาะบางท่านก็
ใช่
มาอัปเกรดชุด entertain ก็มีนะครับ
ใช่ครับ เราก็จะมีในส่วนของคันนี้ครับ คันนี้ก็มาไกลจากลูกค้าเนี่ยมาจากกาฬสินธุ์นะครับ แต่ว่าออกรถที่กรุงเทพ ถ้าเห็นดู Live สดเมื่อวานนั่นคือสไลด์มาเลย
ครับ
สไลด์จากศูนย์ว่าลูกค้าค่อนข้างที่จะไม่ชินทางนะครับ ก็เลยต้องให้เราสไลด์มาให้แบบนี้นะฮะ จากเหลือลูกค้าขับกลับกาฬสินธุ์วันนี้
แล้วคันนี้ว่าไงบ้างน้อง
คันนี้ก็จะมีฝาท้ายไฟฟ้าครับอ่า interface Android จอเพดานครับ ถาดรอง
แล้วก็พรม
ใช่ครับแล้วพรม
พรมหก ดี นะครับเต็มคันนะฮะ
ใช่ครับ อันนี้ก็กำลังเก็บงานแล้วเหมือนกัน ใกล้เสร็จแล้วอีกเช่นกันนะครับ
แล้วก็ คันนี้ฮะ
อ่า คันนี้มาจากชัยนาทครับ
คันนี้ชัยนาท
ได้มาจากเพชรบูรณ์
อ่า
แต่ป้ายชัยนาทเดี๋ยวตั้งแต่สลับกันตั้งแต่เมื่อวาน
คันนี้ทำอะไรน้อง
คันนี้ก็ชุดใหญ่เลยครับ เป็นอ่า full wrap นะครับ อันนี้กำลัง รอคิวที่จะเข้าต่อจากคันนู้นในการที่ไป wrap ใสทั้งคันนะครับ แล้วก็มี damp ทั้งคันครับ มีระบบอ่าเครื่องเครื่องเสียงมัลติมีเดียนะครับ เปลี่ยนแต่คันนี้จะไม่ใช่ interface Android นะครับ แต่ว่าจะเป็นเปลี่ยนจอ Android
ครับ
เปลี่ยนจอ Android ใส่จอเพดาน full damp damp ทั้งคันเลย
ครับ
นะครับ พร้อมกับเพิ่ม ระบบเครื่องเสียงนะฮะเป็น Hertz นะครับ เป็นชุดใหญ่นะครับ ก็คือจะมี M เอ็ม แอล เค Mille Legend นะครับ
ครับ
แล้วก็เอ็มพี
เดี๋ยวเราอธิบายนิดนึงหน่อยแล้วกันเนาะในในในส่วนของ
เคใช่
Android นะฮะ
ครับ
เห็นเห็นน้องอธิบายว่ามันจะมี interface แล้วก็มีจอ
อืม
มันต่างกันยังไงครับน้อง interface กับจอ Android
interface เนี่ยก็คือจอเดิมยังอยู่ เพิ่มระบบ Android เข้าไป
แสดงว่าจอเดิมรถของศูนย์ที่เขาให้มาเนี่ยเราเก็บไว้เหมือนเดิม
ถูกต้องครับก็อยู่ตรงนั้นแล้วก็เพิ่มกล่อง
แล้วเราเพิ่มกล่องกล่อง Android
interface Android เข้าไป เพื่อที่จะให้
พอเราต้องการจะเล่น Android เราก็กดสวิตช์ไปเล่น Android ได้
ใช่ครับ เพื่อที่จะให้เพิ่มระบบ Android ให้กับจอเดิมนะครับ
ครับแล้วส่วนจอ
ใช่
Android ล่ะครับ
จอ Android ก็คือการที่จะเปลี่ยนเลยครับ เปลี่ยนเลย เปลี่ยนยกจอเลยนะครับแต่ว่าในส่วนของจอ
อืม
Android ของเราเนี่ยจะเป็นตรงรุ่นนะครับ ไม่มีการตัดต่อสายไฟใดๆทั้งสิ้น
แสดงว่าระบบการตั้งค่าของรถเนี่ยก็ยังอยู่เหมือนเดิมใช่ไหมครับ
ยังอยู่ครับ ก็คือถ้าถ้าดูรีวิวที่เราทำกันไปบ้างแล้วเนี่ย มันจะเสียบเลยนะ เราขอยืนยันลูกค้ามาดูก็ได้ครับว่าเราไม่ได้ตัดต่อสายไฟจริงๆ
ครับ
ของเรามีในส่วนของการที่เราฝั่งทำมาตรงรุ่นนะครับ แล้วก็มีทดลองกับรถที่ร้านก่อนแล้ว เพราะฉะนั้นกล้องรอบคันนะครับ
ครับผม
กดปุ่มวิวก็ออก เข้าเกียร์ถอยหลังออก และที่สำคัญสามารถทัชสกรีนปรับเปลี่ยนมุมกล้องได้ในจอ
เดี๋ยวเราพาไปดูหน่อยแล้วกันเนาะเดี๋ยวเราพาไปดูไม่เป็นไรตรงในส่วนนั้นเดี๋ยวเราพาไปดู
ใช่ ใช่ครับ
อ่ะคันนี้
แล้วก็ก็มีชุดเครื่องเสียงนะครับ ก็มีชุดชุดใหญ่อะชุดมาตรฐาน
ครับ
นะครับ ของทางเรานะครับ
อ่าคันมาถึงคันนี้ครับผมทะเบียนอ่างทองที่พี่บอกว่า <laughs> มีมีเรื่องราวลูกค้าเนี่ยเป็นคนหาดใหญ่
อ่าฮะ
ออกรถที่กรุงเทพ
อ่า
แต่ว่าไปได้รถที่อ่างทองแล้วก็ขับจากอ่างทองมาแต่งที่ AUTO LIFT TECH ก่อน
<laughs>
เสร็จแล้วก็จะนำนำไปส่งที่หาดใหญ่งงไหม
งงนะ เป็นคนหาดใหญ่
ก็คือ
ออกรถที่กรุงเทพ
ใช่ ใช่แต่ว่า
รับรถที่อ่างทอง
ใช่แล้วขับมาแต่งที่ Auto Lift Tech
แล้วกลับหาดใหญ่
ใช่ครับลูกค้าที่อยากจะได้รถเร็วเนี่ยก็ก็ต้องมาติดต่อในในกรุงเทพซะส่วนใหญ่ตอนนี้ Majesty นะที่พี่เห็นเขาคุยกันในขับอะเนาะ
ใช่ ใช่ครับ คันนี้ทำอะไรบ้างพี่ตั้ม
คันนี้จัดเป็นชุด entertain เหมือนกันนะครับ
ครับ
เป็นตัวจอ Android ครับแล้วก็ชุดจอเพดาน สิบห้าจุดหก นิ้วนะครับ
ครับ
แน่นอนฝาท้ายไฟฟ้า
ครับ
นะครับแล้วก็ full damp ด้วย
full damp ด้วย แปลว่าคันนี้ก็
เห็นไหมฮะ
damp คันนี้ก็ damp
ใช่ครับ
ต้องไหมครับ โอเค
damp เนี่ยมีประโยชน์มากนะน้องของเดิมๆรถที่มาเนี่ยเวลาวิ่งไปเนี่ยเสียงช่วงล่างของ
อืม
Majesty เนี่ยจะเข้ามาในตัวถังค่อนข้างเยอะ
น่า
เมื่อเรา damp เก็บเสียงตรงนี้ไปเนี่ยจบครับเงียบขึ้นไป
ใช่ครับ ตามที่เราทำการทดลองกันเนี่ย คือเราก่อนที่เราจะมาขายในส่วนของ damp ให้ลูกค้าเนี่ย ทางเรามีการทดลองและวิจัยจริงนะครับไม่ใช่อยู่ๆแบบว่าเฮ้ย
ครับ
damp เงียบพี่ อย่างนี้ไม่ใช่นะ เรามีการทดลองแล้วก็ทำรีวิวลงไปแล้ว
ใช่ถ้าทุกคนติดตามใน
นะครับ
YouTube จะเห็นได้เลยว่าเราเปรียบเทียบให้เลยก่อน damp หลัง damp ความเร็วแต่ละขั้นเนาะหกสิบ
ใช่ แต่ใช่
แปดสิบเนี่ยลดเสียงรถไปเท่าไหร่นะครับ
ใช่ครับ พร้อมกับเปรียบเทียบรุ่นให้ด้วย
ใช่
ระหว่างอันไหนเงียบกว่ากันระหว่างอ่า Toyota Majesty และ Alphard
ใช่ครับก็สามารถเข้าไปดูได้ใน
นะครับ
YouTube เข้าไปกดติดตามเข้าไปกดดูรับชมคลิปใหม่ๆได้เนาะมีอะไรอัปเดตก็เข้าไปดูในนั้นได้
ครับ ใช่ครับ
โอเค
โอเค ในส่วนของมีอะไรอีกมีอะไรอีก
เมื่อเช้าอ่ะเสียดายปาเจโร่สามคันนะน้องติดฝาท้ายไฟฟ้า
มาติดฝาท้ายใช่ได้งงว่าทำไมไม่ไลฟ์ตั้งแต่เช้าเนี่ย
ปาเจโร่สามคันติดเสร็จไปละกลับบ้านไปละ
ใช่ เอาเมื่อกี้บอกเอาเดี๋ยวเรามาไลฟ์สดเอ้ยเสียดายว่ารถปาเจโร่นะครับสามคันติดฝาท้ายฟ้า
ยัง ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยวก่อนไปปาเจโร่ตรงนี้ก่อนตรงนี้ก่อน
กลับไปแล้ว อ่าอ่าอ่า
นี่ก็มาเจตี้คันหนึ่งน้อง
ใช่ครับ
ดูเลยฮะให้ดูเลยอันนี้เป็นตัวแกรน ตัวแกรน ออกมาศูนย์เลยป้ายอันนี้ไม่แกะเลยนะ
ใช่ฮะ ตัวแกลนนะครับ
ตัวแกรนนะราคาอยู่เลย บางคนอยากสงสัยไง Majesty ราคาเท่าไหร่นี่นะฮะ
ดูได้ดูได้ครับ
อันนี้ตัวตัวตัวแกรนเนาะ
ใช่ครับ
แกรนเลย อ่าคันนี้ก็เหมือนกัน
ติดฝาท้ายไฟฟ้า
ลูกค้าออกจากศูนย์มาปุ๊บมาที่ AUTO LIFT TECH เลย
ใช่
ฝาท้ายไฟฟ้านะครับ แล้วก็
นี่ก็ช่างกำลังทำการในส่วนของการติดตั้งอยู่นะครับ
ใช่ครับช่างกำลังติดตั้งโช้ค ฝาท้ายไฟฟ้า
เนี่ยกำลังติดตั้ง
โอ้โหโอเคครับเดี๋ยวให้ช่างทำงานดีกว่า
ได้
นี่ นี่นะครับ
นี่จะเป็นลักษณะของกล่องฝาท้ายไฟฟ้า
อันนี้ก็ติดฝาท้ายไฟฟ้าเนาะโอเคเดี๋ยวเราไปดูคันนู้นต่อดีกว่า ให้ช่างก็ทำงานไป
โอเค
ปาเจโร่ยังหลงเหลืออีกหนึ่งคัน
คันนี้รู้สึกจะติดเป็นทีวีนะครับรุ่น
คันนี้
รุ่นไหนนะเจ็ดเจ็ดสามศูนย์
ใช่ จะตามศูนย์มิกาโดะนะครับ
อาซูกะนะครับเจ็ดสามศูนย์
สูงที่สุดของอาซูกะแล้ว
ของอาซูกะแล้วนะครับ
ใช่ เดี๋ยวเราลองลองดูงานติดตั้งอยู่นะครับกำลังติดตั้งอยู่นะครับ ขอขออนุญาต ขออนุญาตให้ดูนะครับอันนี้ติดตั้งทีวีดิจิตอลเนาะ ใช้จอเดิมนะครับเพิ่มระบบทีวีเดี๋ยวเราคู่นะครับรอเขาเปิดทีวีอ่าเขาจะขึ้นหน้าทีวีตรงนี้แล้ว
ลองฟังเสียงหน้าที่สะอาดนุ่มชุ่มชื่นดูสิ สะอาดนุ่มด้วยเซนกะ Perfect Whip ชุ่มชื่นด้วย Moisture Boost Technology วิปโฟมหนานุ่มฉลองยอดขาย
นี่นะครับ เดี๋ยวช่างเขากำลังจะเก็บงานนะครับ
สิบล้านหลอดพิเศษ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทถึงสามสิบเอ็ด
ออกจอหลังด้วยนะครับ
มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม
เราพาไปดูจอ Android สักหน่อยไหมเดี๋ยวพี่
ได้
อ๋อเดี๋ยวพี่เอากุญแจแป๊บนึงน้องครับ
ได้ได้ได้ ระหว่างที่รอพี่ตั้มไปเอากุญแจรถ Toyota Majesty นะครับเราก็มาดูกันตรงนี้ฮะ นี่ นี่ครับ อันนี้จะเป็น shop shop ใหม่ของเรานะครับซึ่งจะมีการโชว์ในส่วนของลำโพงนะฮะยี่ห้อ Hertz แล้วก็ Audison นะครับ ซึ่งทีเด็ดของ Audison นะครับก็คือจะเป็นลำโพงรุ่น ที สิบ นะครับซึ่งเป็นรุ่นที่ top ที่สุดแล้วจากทาง Audison นะครับซึ่งยังไม่มีที่ไหนนะครับที่จะมีตู้ให้ลองฟังนะครับก็มีที่ Auto Lift Tech ที่แรกนะครับและที่เดียวนะครับเดี๋ยวลองดูนะฮะนี่ลองดู นะครับ ตอนนี้เรากำลังอยู่ในช่วงของการติดตั้งนะครับ ลำโพงทีสิบเนี่ยอย่างที่หญิงบอกนะครับว่าเขาบอกว่าเป็นที่สุดแล้วของลำโพงนะฮะ สามารถตัดคลื่นความถี่ได้จนถึง mid-range นะครับแทนตัวสามทางได้เลยพร้อมกับ เขาทำเนี่ยมาเหมือนกับเป็นโปรเจกต์จบของทางออริสันเลยนะ เขาเลยตั้งชื่อประมาณว่าทีสิทธ์นะครับ แล้วก็นี่ฮะในส่วนของเฮิร์ตนะครับ นี่ อันนี้จะเป็น shop ไว้ให้ลูกค้าฟังเป็นโชว์รูมนะครับ โอเค แล้วเดี๋ยวเราจะไปดูในรถ Toyota Majesty นะครับ ซึ่งพี่ตั้มน่าจะ กำลังเปิด รถให้ลองกันดูแล้วนะฮะ
ฝากแชร์ location หน่อย
นี่นะครับ
ครับ
ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในรถ Toyota Majesty กันแล้วนะครับพี่ตั้ม
ครับ
โอเค เดี๋ยวรบกวนพี่ตั้มรีวิวเลยครับผม
ครับนี่ตอนนี้เรามาอยู่ในรถ Majesty แล้วนะครับ นี่คันนี้ที่บอกน้องหญิงติดจอ Android เข้าไปแล้วคันนี้
ครับ
ที่บอกว่าแล้วแล้วระบบของรถนะครับ ฟังก์ชันนะครับอยู่ครบเหมือนเดิมเนาะ
ครับ
เราเข้ามาดูกันเลย
เขาเกียร์ถอยหลังโชว์เลยพี่ตั้ม
อ่ะเข้าเกียร์ถอยหลังเลยเนาะ
อันนี้มันเป็นทีเด็ดเลยพี่
ใช่ครับนี่ฮะ
เนี่ยฮะอ่ะกดให้ดูเลยอ่ะ
ต้องมาปิดประตูกันแป๊บนึง
นี่ครับ
อันนี้คือกล้องเดิมของรถเรารองรับระบบเดิมเนี่ย
นี่ นี่ครับ อันนี้เราเราขอว่าเราเป็นจุดขายแล้ว <laughs> เฮ้ยนะครับ แบบนี้
ไฮไลท์เลยนะครับกดอย่างนี้ได้เลยนะ
ใช่ครับอ่ะ พร้อมกับปุ่มวิวเดิม
ใช่ครับเนี่ยฮะปุ่มวิวนะฮะ นี่เห็นไหมฮะ เรากดได้หมดเลยนะครับ
นี่
เนี่ยเนี่ยครับ
เนี่ยครับ
กดได้ทุกอย่างก็คือระบบเดิมเนี่ยอยู่ครบลูกค้ามั่นใจได้เลยแถมการติดตั้งของเราเนี่ยก็เป็นปลั๊กตรงรุ่นด้วยน้องไม่มีการตัดต่อสายไฟที่สำคัญนี่ฮะ
ครับ
Car Info ฮะลูกค้าอยากตั้งค่าใช่ไหม
ใช่
เนี่ย setup เนี่ยอยู่หมดเลยนะครับ เดี๋ยวผมปรับเป็นภาษาไทยก็ได้นะตรงนี้เป็นภาษาไทยได้ด้วยนะ
อืม
เนี่ยตรงนี้อยู่ครบหมดเลยนะ
พร้อมกับ ที พี เอ็ม เอส
ใช่
ก็อยู่
ใช่ครับ
นะครับ
คือลูกค้ามั่นใจได้เลย ได้ระบบ Android เข้าไปได้จอใหม่ที่ค่อนข้างเร็วมากตัวนี้สเปคสูงมาก
ใช่ แล้วก็ในส่วนของ interface เนี่ย เอาง่ายๆว่ามันมีข้อดีข้อเสียต่างกัน interface ก็ดีครับ แต่ว่าในส่วนของเรื่อง
ครบหมดเลย
อ่า แรมเนี่ย อาจจะน้อยกว่าจอ Android ไง คือจอ
ใช่
Android ข้อดีก็คือหนึ่งฝีภาพ
ใช่
คือจอ Toyota เนี่ย เท่าที่มาเท่าที่อิงทราบและศึกษาหาข้อมูลมานะ ความคมชัดมันแค่ สี่ร้อยแปดสิบ นะครับ ถ้ามาเทียบกับจอ Android นี่คือระดับ Full เอช ดี นะครับ
อืม
นะครับ พร้อมกับที่เราเรามาดูกันอีกในเรื่องของสเปคนะฮะ ทั้งเวอร์ชัน Android นะครับ ทั้งในส่วนของ ซี พี ยู นะครับ ซึ่งตัวนี้เราเลือกเป็นของ Intel
ครับ
แล้วก็ ROM เนี่ย หกสิบสี่ จิก แรม สี่ กิกอะครับ ก็คือลูกค้าเปลี่ยนจอแต่ว่าได้สเปคที่แรงกว่า แต่ถ้าในส่วนของ interface Android ข้อดีก็คือ สำหรับลูกค้าที่แบบว่า อ่าอยากได้จอเดิมแต่อยากเพิ่มระบบ นะฮะ แต่ถ้าในส่วนของเรื่องของสเปคและความเร็วทันใจเนี่ย คิดว่าจอ Android เนี่ย อีกว่าตอบโจทย์มากกว่า
น่าตอบโจทย์ ใช่
นะครับ
แต่อย่างลูกค้าเนี่ยเขาออกตัวตัวแกรนมาบางท่านเนาะ
ใช่
ก็ได้ระบบอินเทอร์เน็ตมาให้ใช้
เพราะว่าหลายคนก็ถามว่าตัวแกลนมันจะมีระบบอะไรนะ telematics
ใช่
นะครับ เราก็ตอบลูกค้าว่าสำหรับ telematics เนี่ยมันเป็นของ Toyota นะครับ ซึ่งจะคงอยู่กับจอเดิมเท่านั้นนะครับซึ่งจะไม่ถ้าเปลี่ยนจอ
ครับ
Android เนี่ยระบบนั้นจะไม่มาด้วย ก็คือลูกค้าต้องต้องเลือกครับว่ามันมีทั้งข้อดีและข้อเสียต่างกัน
นอกจากเรื่องตัว
นะครับ
ความพิเศษของเราในเรื่องของการปรับมุมกล้องเนาะในในในเรื่องของการตั้งค่าแล้วเนี่ย
อ่าฮะ
จอของเราน้อง
ครับ
สำหรับรถตัวแกรน ลำโพง เจ บี แอล ต้องบอกก่อนตรงนี้เป็นไฮไลท์เช่นกัน
ครับ
นะครับ ถ้าเป็นรถตัวแกรนเนี่ยเขาจะให้ Toyota เขาจะให้ลำโพงชุดเครื่องเสียงเนี่ยเป็น เจ บี แอล มี Power Amp มาให้ ถ้าติดตั้งจอทั่วไปเนี่ยอาจจะไม่รองรับ แต่ถ้าเป็นจอ Android ของเราเนี่ยจบ
เนี่ยฮะ โอเค อันนี้ลองดูนะครับ
โอเค ให้ดูคร่าวๆนะฮะ
ใช่ครับ
นี่
สำหรับ YouTube
อันนี้ก็ ใช่ครับ
ตั้มสั่งการด้วยเสียงให้น้องหน่อย
ได้เลยครับ
สั่งการด้วยเสียงให้หน่อย
The Masked Singer งงเลย มาอยู่เลยนะฮะ
เหมือนสัญญาณจะขาดขาดหายหายหรือเปล่าครับ ใช่ไหมอ่าโอเค ก็เดี๋ยวเราพี่ตั้มลองเปิดกระจกหน่อยพี่เหมือนสัญญาณจะหาย <laughs> สัญญาณมือถือ
อ่ะได้ครับ นี่
โอเคครับ
มีจอ Android มันก็ดีอย่างเงี้ยน้อง
โอเคอ้าปากค้างเชียว
น่ารักน่ารัก น้องเขาน่ารัก
<laughs> แล้วก็เล่นแยกได้สองหน้าจอนะครับ
ใช่ครับ
เป็นระบบอันนี้เป็นตัว Android เก้า
ครับ
นะครับ นี่
แรมสี่จิกนะครับ
เนี่ยถ้าสังเกตความเร็วนะ
มีใครทักทายกันมาไหม
ซีคอน
<laughs> เดี๋ยวจะแวะไปเยี่ยมชมครับผม คุณอ้วนนะครับ ธนวัฒน์นะครับ นี่ ห้องเทสเสียงเสร็จเมื่อไรครับ เดี๋ยวจะไปแวะไปเยี่ยมชมนะครับน้องเอ๋
อันนี้ไปซีคอนนะครับ
ใกล้แล้วครับพี่ ใกล้แล้วครับ ผมอ่านถูกไหมพี่อ้วนนะฮะธนวัฒน์นะครับ
นี่จะแยก
ใกล้เสร็จแล้วครับพี่ น่าจะประมาณ อาทิตย์หน้า
ใช่ น่าจะเสร็จนะครับ
หน้าอาทิตย์หน้าจะน่าจะได้ได้ฟังแล้วครับพี่
นี่
เพื่อนๆทั้งสามสิบแปดคนสวัสดีครับ นี่นะครับ
นี่เล่นสองหน้าจอ ใจก็อยากฟังเพลงหลงทางก็กลัวหลงนะครับ เราเป็นคนสองใจกันไปเลยทีเดียว
เนี่ยตอนนี้เขาลองมีเพลงใหม่นี่เพลงหมอกอะ
<laughs> มันขาวจริงๆนะเหมาะเหมาะเหมาะ นะครับ นี่พร้อมกับระบบต่างๆ แล้วก็มีในส่วนของทีวีดิจิตอลด้วยนะครับ
ใช่
การแพทย์เท่านั้นไม่สามารถจะเอามาเสพเพื่อ
รอสักครู่
นันทนาการแบบนี้ได้หรือยิ่ง
คู่ฮะ
มาแล้ว
โอ้โหเอามาเปิดท้ายขาย
เนี่ยทีวีบ้านนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นทั้งในส่วนของ interface Android หรือว่าจอ Android เนี่ยก็รองรับทีวีดิจิตอลทั้งคู่นะครับ
ใช่ครับ ดูจอเพดานหน่อยครับ
จอเพดานนี่
กว่าปีที่แล้ว แล้วก็ไม่ได้มีการพัฒนาอื่นใดนะครับ แล้วเราก็มามองว่ามันเป็นจุดที่คิดว่ามีศักยภาพที่ควรจะพัฒนาเพื่อที่จะเป็น
โอเค
โอเคนะครับ
เดี๋ยวเราเล่น e-board กันหน่อย จบท้ายด้วย
ได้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 เลยได้เลย
e-board แล้วกันของเล่นใหม่
สิ่งที่ได้รับการพัฒนาต่อยอดเสริมมาจากของเดิมน่าจะเป็นบริเวณหรือว่าอะไรบ้างอะคะ
ได้เลย อ่ะ ไปส่งท้ายกันครับ นี่เห็นไหมฮะช่างภาพของเราก็มีความสะดวกสบายในการเดินลงรถนะฮะ เพราะว่ามีบันไดอีกหนึ่งขั้นนะครับ ถ้าเกิดเราไม่มีบันไดขั้นนี้เราจะก้าวสูงมากเลยน้อง
นี่ไงคนขาสั้นแบบหนูเนี่ย หนูก้าวขึ้นไปให้ดูเลย
นะฮะ เดี๋ยวอิงมาอยู่ฝั่งนี้
นี่อ่า
มันสูงเหมือนกันนะครับสำหรับ
เหนื่อยนะ
เด็กและสตรีมีครรภ์ผู้ผู้ใหญ่
ต่อ ต่อให้โตโยต้าจะพยายามดีไซน์อันนี้มา
ใช่ครับ
เพื่อให้แบบเหมือนโหนรถเมล์อะแล้วก็ตากล้องถ่ายนี่เลยครับ อันนี้เหมือนเขาดีไซน์มาให้ช่วยจับตอนขึ้นนะแต่เห็นว่าถ้าถ้าเป็นคนแบบผู้สูงอายุหรือว่าผ่าตัดเข่าหรือมีคนที่มีปัญหาเกี่ยวเข่าเนี่ย อย่างเงี้ย มันมันไม่สะดวกนะ
ใช่เรา
แล้วยังไงอ่ะ อย่างนี้เหรอ มันก็ไม่ใช่นะครับ
ผมว่าเราเพิ่มความปลอดภัยดีกว่านะ
ใช่ครับ เอาเหยียบหนึ่งสองปั๊บ
มัน แล้วก็มีไฟด้วยนะครับ
นั่ง
แอล อี ดี ตรงนี้เนาะเวลาตอนกลางคืนสำคัญมากนะเราก้าวผิดอาจจะเกิดอุบัติเหตุได้แต่ถ้าเรามีเจ้าสเต็ปนี้อีกหนึ่งขั้นก็มั่นใจ
ใช่ ใช่ ก็จะ ใช่ครับ
เรารับน้ำหนักได้เยอะมากนะครับผม
สามร้อยโล
ใช่ฮะแต่ผมหนักไม่ถึงสามร้อยโลนะ อ่ะเราสองคนเลยเรายืนสองคนเลย
นี่ เอางั้นเลยเหรอ
เอางั้นเลยดิเรามั่นใจของมันดีอ่ะ
นี่ฮะ
เนี่ยของมันดีอ่ะ
โอเค
โอเค
ต้องเอาบูมมาอีกคนหนึ่งนะ
ไม่เป็นไร
<laughs>
เจ้าบูมมันจะไม่มีที่ยืนนะฮะ
โอเค
แล้วพอเราปิดประตูมันก็จะพับเก็บให้อย่างสวยงามเนาะ
แบบนี้นะครับ นี่
โอ้อะไร
อันนี้ก็จะเป็นรถที่เรามีตัวอย่างให้ดูอยู่ที่ร้านนะครับ
ใช่ครับ
ก็สามารถมาชมกันได้นะครับ เพราะว่ามีลูกค้าหลาย ๆ ท่านนะ มาเยี่ยมชมมาดูรถเลยบอกว่า ผมไม่ต้องไปโชว์รูมโตโยต้าแล้ว ผมมาที่ AUTO LIFT TECH ก็เหมือนอยู่
ใช่ จริงไหมเนี่ยมาที่นี่ก็คือ
มีรถ Toyota Majesty ให้ดู
ใช่ครับ
นะครับ โอเค เดี๋ยวเราจบการ Live สดไปเพียงเท่านี้เนาะเดี๋ยวไปเคลียร์งานต่อครับ
ใช่ครับ ซินเจียยูอีซินนี่หัวใช้เงินทองไหลมาเทมา
ครับ ครับ ขอให้เฮงๆกันทุกท่านนะครับ
อั่งเปาตัวตัวไกด์ครับอั่งเปาตัวตัวไกด์
โอเค สวัสดีครับ